สวัสดีครับ วันนี้หยิบพระเครื่องนะครับ พระบ้านหลักร้อย พุทธคุณหลักล้านมาแนะนำเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ นี่องค์นี้เป็นพระปิดตากรุวัดคลองขอมนะครับ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ จัดสร้างประมาณปี 2460 นะครับ จัดสร้างเสร็จก็แจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ บูชานะครับ ส่วนที่เหลือก็ลงกรุไว้ที่วัดคลองขอมนะครับ นี่มีทั้งพิมพ์สมเด็จพิมพ์ปิดตานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระปิดตา นี่เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พุทธคุณนี่ครอบเลยได้หมดเลย เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุด โชคลาภค้าขายนะครับ ก็ได้หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว หลวงพ่อหยิมวัดหัวเขามาร่วมปลุกเสกด้วย นี่พุทธคุณนี่สูงเลยนะครับ แล้วก็ดูเนื้อนะครับ นี่เนื้อขาวเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่คราบกรุแบบเนี้ย พระแช่เนี่ยแช่ในน้ำกรุนะครับ เนื้อจะเป็นแบบคล้ายๆ แช่น้ำมนต์เลยนะครับ เนื้อเก่าเนื้อแก่ง องค์นี้ใครสนใจนี่ผมแบ่ง 450 บาทรวมส่งนะครับ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ศุข หลวงพ่อปานปลุกเสก อายุพระนี่หลักร้อยปีนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อแบบแช่กรุมานานนะครับ กรุแตกนี่ประมาณปี 2425 นะครับ โดยประมาณ เอ้ย 2525 นะครับ ขออภัย กรุแตกนี่จะประมาณปี 2525 นะครับ ลงกรุปี 2460 ที่วัดคลองขอมนะครับ เดี๋ยวผมส่องเนื้อหาให้เพื่อนๆ พิจารณา ใครสนใจอยากได้ไปบูชาก็แอด ID ไลน์มาได้นะครับ นี่มาดูลักษณะเนื้อนะครับ พระยุคเก่าพระยุคโบราณนะครับ กดพิมพ์ด้วยมือ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระปิดตา นี่รอยงัดที่ก้นแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยดูคราบดินกรุนะครับ ตอนแตกกรุนี่เขาก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคราบดินกรุเกาะตามองค์พระนะครับ นี่แล้วก็ดูเนื้อนะครับ เนื้อแก่งเนื้อสวยนะครับ เนี่ยอายุพระหลักร้อยปี นี่ด้านหลังนะครับ เป็นรอยนิ้วมือนะครับ รอยมือกดนิ้วกดนะครับของช่างกดไปอย่างนี้ก็จะเกิดรอยลานนะครับ รอยแยกนี่องค์นี้สมบูรณ์นะครับ องค์นี้สมบูรณ์เลยไม่หักไม่ซ่อมเลย แบ่ง 450 บาทรวมส่งพุทธคุณสูง พระเครื่องหลวงปู่ศุข ส่วนมากจะราคาสูงทั้งนั้นนะครับนี่องค์นี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกลงกรุวัดคลองขอม แบ่ง 450 ถ้าเป็นมือใหญ่ๆ นี่ขายกันอยู่เล่นหากันอยู่ที่หลักพันเลยนะครับ